ปูเด้ออ่ะ ผู้ใดก็อยากปักปักปุนปุนดำขึ้นดำขึ้นเด้อ ดำขึ้นบ่
ดำขึ้น
เอาดำขึ้นดำขึ้นเอาออกแท้ออกแท้ๆนะปู โอมปรังเจยาโอมปรังจายาปรังเจยาชยังเตยา โอมปรังจรังยังเตยาโอมปรังจายาเอกโหติวรนังเต โอมปรังเตเตโหตรยาสังเตเตตยาจรัง579 579 579 579
อันพี่น้อง
เอาให้ไป9ตัวเล่าโท11ให้ ไปใส่74ซอซอ ไปใส่74ซอซอ ถูกแน่นอนเราจะไปซื้อที่ไหนเราจะซื้อที่ไหนจะจ่ายให้มึงเลขมันดังจะไปซื้อที่ไหน จะซื้อได้ไหม ถูก ของแท้แล้วนะอย่าทำบ่อยทำบ่อยทำ ไปปักสิ
สามตัวแม่นแม่นเลยสามตัวแม่นแม่น
ไปไหนก็ไป
ยังออกหมูหันตัวนึงเลย
กูไม่กินหรอกตัวเดียวไปไปไป ไปไหนก็ไป
จังตัวเลย
ข้างบนสามตัวข้างล่างสอง
สามตัวบนสองตัวล่าง
เอาบอกหกตัว
อ๋อสามตัวบนสองตัวล่าง
กูไม่รู้เรื่องกูไม่เข้าใจนี่หกเดี๋ยว5ตัวเดี๋ยว6ตัวนี่แหละ
สามตัวบนตรงๆเลย
มันต้องเอาแบบ3ตัวตรง2ตัวตรงพูดอย่างนี้
เปียง
แต่ขอก็ขอให้มันถูกวิธีหน่อยไม่ใช่ขอ6ตัว6ตัวไม่รู้ว่าตัวเองดวงถึงสวรรค์หรือเปล่า
เอ้ยขอสามตัวเราเอาของหกดอก
เอาสามตัวจริง
เขาให้แม่งแล้วเดี๋ยวไปข้างหน้าก็บอกไปทางอื่นอีก
เอาเลยปูเอาตัวสามตัวตรงๆนะ
นั่งลงหน่อยก็ได้เว้ย
ลงเลย
นั่งลงนั่งลง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
มีหอดสามปูหุ่น
สาม
มีแต่ปูผู้ชายเด้มันมีแม่ยิ่ง
มันมีผู้หญิง
บ่มีแม่ยิ่ง มีแต่ผู้ชาย
คือยังไงแน่เนาะ
มีปูมเหสัตแล้วก็มีปูพระเฒ่าเลซ่าแล้วก็มีปูขุนเพชร บ่แม่นบ่มีปู บ่มีปูเซ่ ปูเซ่บ่มีแต่ปูเซ่ก็เซ่สัตว์เซ่ทราย บ่มีที่ส่งมานี่บ่แม่นของเพิ่น ปูแท้ๆของเพิ่นนี่ มันเป็น บาทนอก มันบ่ไม่ออก มันจะมีสามปู ปูขุนเพชร เหมือนแบบขุนแผนเลย แถวนี้เส้นดูทันเด้ ตายโหงหลาย เนี่ย มันมีสามปู แต่มันเลขดัง
ครับ
ถ้าเขาเข้าแท้ แต่มันดัง แต่ลูกศิษย์หาซื้อบ่ได้ก็โทษเขาบ่ได้เด้ เพิ่นอยากได้
สรุปเลยครับ สรุปเลยเดี๋ยว
ว่าสรุปจังได๋นี่ เพิ่นสรุปแล้ว
อ๋อ
เลขเป็นเลขมาหมดแล้วนี่ อ๋อ มันสามปูแม่
สามปู
เออ มันเลขดังเลขอั้น แต่ถ้ามักก็มักนี่แหละ
มักนี่เลย 195
เออ เออ
2850
เออ นี่ล่ะ
12850
เออ เพิ่นมักแท้เนี่ย
ของแท้ ของแท้
ของแท้เนี่ย ซื้อได้บ่ล่ะ
ครับ
95 195 2850
นี่ล่ะ ถ้าตัวนี้มากับตัวนี้นี่เพิ่นว่า มันก็เลขคือกันเลย เห็นบ่
289
มันมานำกันนี่ เห็นบ่ล่ะ สามปูกับสามปูนี่
982
9 กับ 82 982
มันเลขนั่นแหละ จังใดพวกเจ้าก็ได้คนละครึ่ง
572
ให้เพิ่นมานี่ มาคู่
บนเอา บนเอา เพิ่นมากินเหล้าโทกับไก่
คือแค่ เขาซื้อกันหมดแล้ว
โอ้ อ่านแล้ว
นี่แล้ว เลขมาแล้ว
อ่านแล้ว
มา เดี๋ยวนี้จะ
50 ตัวละแสน 50 ตัวละแสน ครับ 50 ตัวละแสนครับ 50 ตัวละแสน ครับ ในจังน้อยก็ดี
เดี๋ยว อันนี้ 50 ตัวละแสน จะมือใส่มาจ่ายห้องมัน ถ้าว่าของ
จะมือสิบ่ขับเครื่องบินหนีก่อน
จะมือสิเอาคอยละตายก่อน <laughs> คอยบ่ตายเด้ พวกเจ้าเดี๋ยวสิเอาเงินใส่มา เขาให้คนละครึ่ง
50
เข้าใจหน่อย เขาก็เดียวนักๆ มันก็ยังให้
ย้ำแล้วเพิ่นก็เขียนจังซี่ ย้ำตัวใดก็เขียนอยู่ เห็นว่ามันคล้ายกัน สามปูก็จังซี่
722 722
งวดนี้อันอยู่นี่เด้อนี่ปู หลวงปู่เพชร หลวงปู่เพชรนี่ เอาหลวงปู่เพชรเป็นหลัก เอาปู่เสือมาเดินแต่หลวงปู่เพชร เอาหลวงปู่เพชรเป็นหลักเด้อนี่เด้อ
เด็กเล่า
ถ้ามีเบิ้ลก็นี่เด้อ ปู่อยู่นี่ ปู่ก็เฮ็ดเลี้ยงๆ ให้เขา ถ้าออกของเพิ่นมา ก็เอา ผู้ใดมาก็ได้เด้อ ไอ้ยังก็ 748 โอ้ 748 นำกันสิตายห่าแล้ว
ปูซื้อนี่
เนี่ยมันจะพ่อก็สิอ่านบ่ได้ ตั้งเว้าแล้วพ่อเขียนนี่พ่อถึงสิอ่านได้เด้ พ่อต้องเขียนกันเอาเอง ต้องเขียนกันเอาเอง
ปูเพชรแล้วก็ปูหยังอีก
เพิ่นนำชื่อปูเพชรยังวะ นำชื่อคนแรกคือปูเพชร
ปูเพชรนำซื้อคนแรก
ปูเพชรเห็นว่านี่
ผู้นำ
ลงมาเลย
ลงมาเลย
ปูมเหสัก
เอา ผู้นำสารตัวนี้คือปูเพชร เอาคนเดียว
เอาคนเดียว
แม่น
ปูเพชรปูเพชร
โอมปรังเตจยาโอมปรังเตจยาโอมปรังจยาปรังเตยาชยังเตยา โอมปรังจรังยังเตยาโอมปรังจยาเฮจเปตุยาสรังเป โอมปรังเปเตโหตรยาสังเปเปตยาสรัง579
เออ
579
อืม
579
นั่นพี่น้อง
ถ้าออกเอาให้ไก่เก้าตัวเล่าโพ11ให้ ไปใส่74ซ่อซ่อ ไปใส่74ซ่อซ่อ ถูกแน่นอนเราจะไปซื้อที่ไหนเราจะซื้อที่ไหนจะจ่ายให้มึงเลขมันดังจะไปซื้อที่ไหน จะซื้อได้ไหม ถูก ของแท้แล้วนะอย่าทำบ่อยทำบ่อยทำอ้าว
เอ๊ะอาจารย์นี่แนะนำ
ครับผม
มักตัวใดในตัวนี้ ใช่ตัว01นี่
ครับผม
โอ้ มักพิเศษเลยนี่0110นี่
ครับ
ศูนย์แท้ศูนย์แท้ นะครับอาจารย์นี่แนะนำมักนะครับผมนะครับสำหรับเด็กปูเสือเด้อพี่น้องนะครับอาจารย์นี่แนะนำว่ามัก01เนาะพี่น้องนะครับเป็นแนวทาง
11ใบแล้วครับ
ตัวไหน
01
01นี่
ครับ
โอ้มาใส่มึง
ซื้อแล้ว
อาจารย์นี่แนะนำเฮานะครับมักถือใจก็เด็กปูเสือนะครับ11ใบล่ะ
11ใบ
เอานะครับสำหรับวัน
ผมซื้อวงเวียนหัวอันก็ซื้อไว้ ผมมัก01
นะครับพี่น้องก็รอมึงเด้อนะครับว่าแนวทางของปูนะครับใส่
นี่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
นี่01ตัวนี้
ครับ01 01ตัวนี้ผมซื้อ
นี่ถือทางแล้วมาถือทางแล้วนี่
ไปขี่มอเตอร์ไซค์
นี่301 01
01
นี่อาจารย์นี่แนะนำได้
แต่ผมซื้อตัว01เหรอ01
ได้11ใบล่ะ
ครับ
ก็ยังเสียวอีกอยู่ นะครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับผมนะครับ
ดำขึ้นดำขึ้นเด้อปูเอา เลขใหญ่เด้อปูเด้อเอา ผู้ใดก็อยากปั๊บปั๊บปุนปุนดำขึ้นดำขึ้นเด้อเอา ดำขึ้นบ่
ดำขึ้น
เอาดำขึ้นดำขึ้นเอาออกแท้ออกแท้แท้เด้อปู เอา เอา ดำเป๊ะเป๊ะเอา
สาธุ
ออกแท้
สาธุ
ออกเลย ออกเลยล่างบน หวยมาศูนย์มาบนมาล่างเอามันดู
โอ้แจ้งขึ้นแล้วปู
เอา
แจ้งบักยางแห้งเลย
เอา ออกแท้
20
ออกแน่นอน
ออกแน่นอนนี่เลยล่ะ
ออกแน่นอน
แจ้งขึ้นแล้ว
ไปซื้อเลย ไปซื้อเลยถูกแน่ไปซื้อเลย
มันเลขอันไหม
ซื้อเลย ตอนนี้ถ้าออกขนาดนี้อ่านกระช่างมันเถอะ ซื้อเลย
จ่ายบาท20หนึ่งปู
ไปเลยซื้อเลย
บาท20
ซื้อเลย ซื้อเลยแค่นี้แหละ
โอ้งามเด่นเลข27เลยงาม
ไม่ต้องอะไรมากมาย เอามาเลยไก่11ตัว เหล้าโท11ตัวเอามาเลย เอามาเลย เอามาเลยเอามาเลย
11ไหกับ11ตัว
ประทัด 1,909เอามาเลย เอาลมแห้งๆเลยโปเอาแห้งเกินแห้งเกินเอาออกออกออก เอาแห้งแห้งเลย
สีแห้งตัวไป
เอาแห้ง พัดแค่ทีเดียว
ใบกล้วยปิ้วเลย
ใบกล้วยปิวเลย
เอา โอเคแท้เอา
เจ้า
หลักหน่อยคุยเนี่ย นะโมสามจบก่อน
สามตัวกับสามตัว
สามตัวถ้าหกตัว
เยอะไป มา
ถ้าหกตัวดวงเองยังไม่ถึงอย่าฝันเดี่ยง
ครับ
แค่นี้ก็ยังสวยยังเอาไม่เต็มที่อย่ามาขี้แข้ว
สามตัวกับสามตัว
สามตัวเด้อตรง
ตรงตรงแม่นแม่น
แม่นแม่น
แม่นอยู่แล้วนอกจากพวกมึงจะไปตีกันเองกูให้ตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งทำแก้วทำไส้ทำแก้วทำคูนหูหักคือไส้พูดเราฟาเตียงเฮ็ดไส้โถ เจ้าตัวอีซาอีตายาสันเฮ็ดเตยาไส้ผู้ไส้เขามาไม่ยิ่งออกแต่เพิ่นมาเพิ่นบ่มา
เก้าก่อนนะเก้า
แล้วก็ทางนี้เก้า ทางนี้19เป็น79สส ได้ยินไหม
19
ใส่9 19แล้วก็19ได้ยินไหม9 9แล้วก็ใส่ไปอีก
9 10 19
ไอ้นี่ ซัดผ้าผู้เป็นใหญ่ถ้าว่าซัดผ้ากับทำนั่น แหละ ยังมันข่อยซัดผ้าเลยไกลมันไหนกับพี่รถมาเห็นบอก
ว่าจะใส่สัมปติ
ว่าใช่พ่อ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่เขาก็ต้องใส่มันบ่พอ
หน้าเรานี่
เอาถูกมา ถูก อันนี้เก้า
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
อ่ะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีดี
ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ แม่น อยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินก็บ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อ เพราะมันสิขาดมันก็เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอช้างอันนี้ค่ะ
สิขาดในก็เกี่ยวมาคือเก่า
เกี่ยวมาคือเก่าค่ะ บ่แม่นเกี่ยวช้างได้จังเดียว เกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะ จ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อ มักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะ เบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอๆ เด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุ สาธุ
ผู้ขายก็รอๆ เห็นคนรอบ่ได้ ยายจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะ ไว้ เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะ ติดโตก็ถืกเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง